สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเออรูปแบบต่างๆ ของธนาคารหน่วยกิตแห่งชาติในบ้านเรากันนะคะ ข้อมูลที่เราเอามาคุยกันวันนี้ก็มาจากเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้เลยค่ะ มีทั้งหน่วยงานทั้งสถาบันที่เขาเริ่มทำแล้วมาเล่าให้ฟัง
ครับผม ก็ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ จากที่เคยดูเหมือนเป็นเรื่องไกลตัว
ใช่ค่ะ ตอนนี้มันเริ่มจับต้องได้แล้ว เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะมาทำความเข้าใจกันว่าเอ่อรูปแบบที่พูดพูดกันเนี่ยมันมีอะไรบ้างทำงานยังไงจริง ๆ แล้วก็ที่สำคัญคือทำไมการเปิดใจของทุกฝ่ายมันถึงจำเป็นมากในการขับเคลื่อนเรื่องนี้
ครับ
แต่ก็น่าคิดนะคะว่า เอ๊ะ มีการออกแบบไว้ตั้ง สี่ห้า รูปแบบ แต่ทำไมเอ่อเหมือนช่วงแรก ๆ มันยังดูไม่ค่อยแพร่หลายเท่าไหร่ ลองมาดูกันทีละแบบเลยดีกว่าค่ะ เริ่มที่รูปแบบแรกเลยไหมคะ
ได้เลยครับ
รูปแบบแรกคือการโอนหน่วยกิตภายในระดับเดียวกัน อันนี้เหมือนการโอนข้ามหลักสูตร แต่ยังอยู่ในเลเวลเดิม เช่น ปวช กับ ปวช หรือมปลายกับมปลาย
ครับ
โดยใช้ผลลัพธ์การเรียนรู้หรือ learning outcomes ที่มันเหมือนกันหรือเทียบเคียงกันได้เป็นหลัก ซึ่งหลายแห่งก็เริ่มทำแล้วใช่ไหมคะ มีใช้ Big Data มาช่วยดูด้วย
ใช่ครับ รูปแบบนี้จริงๆ ก็ถือว่าเอ่อต่อยอดจากสิ่งที่หลายสถาบันคุ้นเคยกันอยู่แล้ว เรื่องการเทียบโอนภายใน พอมีระบบกลางเข้ามาเนี่ย มันก็ช่วยสร้างมาตรฐานทำให้การโอนข้ามสถาบัน หรือแม้แต่ข้ามสาย เช่น สามัญไปอาชีวะในระดับเดียวกัน มันเป็นไปได้มากขึ้น ก็น่าจะเห็นผลได้เร็วครับ
อืม ก็น่าสนใจค่ะ แล้วรูปแบบที่สองล่ะคะ อันนี้ดูจะต่างไปเยอะเลยที่ว่าเป็นนักศึกษาระบบธนาคารหน่วยกิตร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อครับ อันนั้นคือเปิดรับผู้เรียนกลุ่มใหม่เลย
กลุ่มใหม่นี่คือยังไงคะ
คืออาจจะไม่ใช่คนที่อยู่ในระบบโรงเรียน หรือมหาวิทยาลัยตามปกติแล้วครับ อาจจะเป็นคนที่ทำงานอยู่ หรือคนที่อาจจะเคยเรียนไม่จบ แล้วอยากกลับมาเรียน มาสะสมหน่วยกิต กลุ่มนี้ก็จะมีรหัสประจำตัวเฉพาะในระบบธนาคารหน่วยกิตเลย ตอนนี้หน่วยงานกลางอย่างกรมส่งเสริมการเรียนรู้กับทางสอส ก็กำลังเร่งพัฒนากลไกกันอยู่ครับ อาจจะเริ่มเปิดรับได้เร็วๆนี้
ฟังดูเป็นการเปิดโอกาสที่ใหญ่มากเลยนะคะ แต่ว่าการจะรองรับคนนอกระบบแบบนี้ได้จริงๆเอ่อระบบกลางมันต้องแข็งแรงมากเลยสิคะ
ถูกต้องครับ อันนี้อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ภาพรวมมันยังต้องใช้เวลา คือรูปแบบนี้มันเหมือนเราต้องสร้างถังใหญ่กลางขึ้นมาเลย ต้องมีเกณฑ์กลาง มีการประกาศเรื่องการเทียบเคียงหลักสูตร เทียบประสบการณ์ที่ชัดเจนจากส่วนกลาง ซึ่งมันเป็นเรื่องใหญ่ต้องรอบคอบมากครับ
อืม เข้าใจเลยค่ะ
แต่ถ้าทำได้สำเร็จนะ ผมว่ามันจะปลดล็อกเรื่องการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้จริง
ค่ะ ไปต่อกันที่รูปแบบที่ สาม อันนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กัน คือการสะสมหน่วยกิตผ่านหลักสูตรที่มันต่อเนื่องเชื่อมโยงกัน
ๆ ครับ
เช่น เอาหลักสูตร ปวช หรือ ปวส มาปรับใช้หรือมาบูรณาการเข้ากับมต้นหรือมปลายเพื่อลดเวลาเรียน อย่างที่เห็นตัวอย่างที่ลำพูนหรือศรีสะเกษใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ที่ว่าจบม สาม แล้วอาจจะต่อปวช อีกแค่ สอง ปี หรือจบม หก ก็ต่อปวส อีกปีเดียว ประมาณนั้นครับ
ค่ะ แล้วหัวใจสำคัญมันคืออะไรคะการทำแบบนี้
คำสำคัญคือบูรณาการครับ ไม่ใช่แค่เรียนเพิ่มวิชาเข้าไปเฉยๆนะครับ แต่เป็นการออกแบบหลักสูตรใหม่เลย ที่มันผสมผสานเนื้อหาทักษะต่างๆ เข้าด้วยกัน โดยต้องเทียบเคียง learning outcomes หรือผลลัพธ์การเรียนรู้ให้ได้ตามเกณฑ์ คือว่าง่ายๆ ต้องมั่นใจว่าเด็กได้ความรู้ทักษะครบไม่น้อยกว่าเกณฑ์ อย่างปวช อาจจะต้องเก็บได้อย่างน้อย สามสิบ หน่วยกิตอาชีพ ในหลักสูตรมปลายที่บูรณาการไป
ประโยชน์ก็จะชัดเจนเลย โดยเฉพาะกับเด็กๆ ในโรงเรียนขยายโอกาส
ใช่ครับ คือเขามีทักษะอาชีพติดตัวเร็วขึ้น เข้าสู่ตลาดแรงงานได้เร็วขึ้น
แล้วการบูรณาการแบบนี้ในทางปฏิบัติมันทำได้ยังไงบ้างคะ มีวิธีไหนบ้าง
ก็ทำได้หลายแบบครับ อาจจะพัฒนาเป็นรายวิชาเพิ่มเติมขึ้นมาเลย แล้วเทียบโอนกัน หรือทำเป็น micro credential เล็ก ๆ แล้วไปเทียบกับวิชาพื้นฐานเดิมที่มีเนื้อหาคล้ายกัน หรือบางทีก็เป็นการเรียนล่วงหน้าไปเลยก็ได้ครับ
แต่ก็ต้องระวังเรื่องภาระนักเรียนด้วยใช่ไหมคะ ไม่ให้เรียนหนักไป
แน่นอนครับ อันนี้เป็นความท้าทายในการออกแบบหลักสูตรเลย ต้องทำให้มันพอดีพอดี สอดคล้องกับเด็ก ไม่ใช่ภาระเกินไป
ค่ะ และรูปแบบสุดท้ายรูปแบบที่ สี่ pre-degree อันนี้หลายคนอาจจะคุ้นๆ เพราะมีบางมหาวิทยาลัยทำอยู่แล้ว
ใช่ครับ อย่างมรามคำแหงทำมานานแล้ว คือให้เด็กมปลายมาลงเรียนวิชาปตรีล่วงหน้าได้เลย เก็บหน่วยกิตไว้ก่อน พอเข้ามหาวิทยาลัยจริง ๆ ก็เอามาเทียบโอน ช่วยประหยัดทั้งเวลาทั้งเงิน รูปแบบนี้ในระบบธนาคารหน่วยกิตก็คือการทำให้แนวทางนี้มันเป็นมาตรฐานมากขึ้น ขยายไปใช้ที่อื่นได้ง่ายขึ้นครับ
โห ฟังดูแล้วทั้ง สี่ รูปแบบนี้คือหลากหลายมากเลยนะคะ ตั้งแต่แบบเทียบโอนง่ายๆ ไปจนถึงเปิดรับคนกลุ่มใหม่ หรือสร้างทางลัดเชื่อมหลักสูตร ดูเหมือนเป้าหมายหลักจริง ๆ ก็คืออยากให้มันยืดหยุ่น เพิ่มทางเลือกให้ผู้เรียนเป็นสำคัญเลยนะคะ
ถูกต้องครับ ศักยภาพมันเยอะมากนะ ทั้งเรื่องลดเวลาเรียนเพิ่มทักษะที่ตลาดต้องการ หรือเปิดโอกาสให้คนกลับมาเรียนใหม่ แต่ว่าการจะไปถึงจุดนั้นได้จริง ๆอ่ะ มันก็ต้องอาศัยความร่วมมือเยอะครับ ทั้งตัวสถานศึกษาเองที่ต้องปรับตัว หน่วยงานกลางก็ต้องวางระบบสนับสนุนให้ดี แล้วก็เรื่องสำคัญคือ กลไกการประเมินการเทียบโอนต่างๆ เนี่ย ต้องน่าเชื่อถือมีคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นการเทียบความรู้เดิม หรือการประเมินเพื่อรับรองผลใหม่ ซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นอีกปัจจัยที่ทำให้การขยายผล มันต้องค่อยเป็นค่อยไป เพื่อให้มั่นใจเรื่องคุณภาพครับ
ค่ะ ก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นภาพรวมนะคะ ของความพยายามที่จะสร้างระบบการศึกษาที่มันเปิดกว้างขึ้น ตอบโจทย์คนในยุคนี้มากขึ้นผ่านสิ่งที่เรียกว่า ธนาคารหน่วยกิตแห่งชาติ
ครับผมก็มีประเด็นที่น่าคิดต่อนะครับว่า พอระบบมันยืดหยุ่นได้ขนาดนี้แล้วเนี่ย อนาคตข้างหน้าคำว่าจบการศึกษาแบบที่เราเข้าใจกัน มันอาจจะเปลี่ยนไปเลยก็ได้ แล้วก็อีกคำถามคือ ประสบการณ์จริง ๆ จากการทำงาน หรือการเรียนรู้นอกห้องเรียนแบบอื่น ๆ เนี่ย มันจะเข้ามาอยู่ในถังใหญ่ของธนาคารหน่วยกิตนี้ได้มากน้อยแค่ไหน จะเทียบโอนกันยังไง อันนี้น่าติดตามกันยาวๆครับ